วิกฤตการศึกษาในยุคโควิดนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กไทยทั้งประเทศที่จะได้พัฒนาความรู้และพัฒนาการเรียนรู้สู่การเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่โลกนี้กำลังจะเปลี่ยนไป Bob's Talk
เรียนเลขออนไลน์ให้ได้ผล ต้อง Clever Math at Home สนุกเข้าใจง่าย จ่ายนิดเดียว
สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกรีซลี่ วันนี้อยากจะพูดถึงประเด็นเรื่องของการเรียนการสอนในยุคโควิดแบบนี้แหละครับ ที่เราจำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ แต่นี่คือโอกาสที่สำคัญครับที่พ่อแม่อย่างเราจะต้องปรับเปลี่ยนและปรับตัวให้ทันนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะครับ ถ้าลูกของเราปรับตัวไม่ได้ ลูกอาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคแบบนี้นะครับ และนี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่มีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาท้าทาย แต่เราต้องก้าวข้ามไปให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง mindset ของเราครับ ไม่งั้นแล้วเราจะติดกับอยู่กับรูปแบบเดิมๆ ที่โลกนี้ไม่มีทางย้อนกลับไปแบบเดิมได้อีกต่อไปแล้ว การเรียนรู้ในรูปแบบเดิมของไทยของเรานั้นคือการส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ และครูได้สอนวิชาการความรู้ต่างๆ เพื่อให้ลูกของเรานั้นได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาขึ้นมา ถามว่าได้ความรู้มาแล้วเอาไปทำอะไร แน่นอนครับ ได้ความรู้มาก็เอาไปผ่านบททดสอบต่างๆ ในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนการสอนก็นำไปสู่การสอบ พอสอบแล้วก็วัดผลกันออกมาครับว่าลูกของเราอยู่ในเกณฑ์แบบไหนอย่างไร และนี่คือ mindset รูปแบบเดิมครับที่เราติดกับการศึกษาว่าการศึกษานั้นคือการวัดผลความรู้ แต่แท้จริงแล้วนะครับการศึกษาคือเราเรียนไปเพื่อประกอบสัมมาอาชีพ หรือว่าอาชีพในอนาคต แน่นอนครับว่าวันนี้อาชีพมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ พ่อแม่หลายต่อหลายคนเองอาจจะไม่เห็นนะครับว่าณวันนี้มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้มากมายจริงๆ ใครยังคงยึดติดกับหมอพยาบาล ครู วิศวะ บัญชี สถาปัตย์ ณ วันนี้เองการเรียนรู้ในสาขาวิชาเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงไปมาก อย่างเช่นนะครับ การเรียนหมอมีหลากหลาย และก็มีการเชื่อมโยงไม่ใช่แค่เรียนในประเทศไทยอย่างเดียว แต่ว่าเชื่อมโยงไปถึงต่างประเทศด้วย รวมถึงหลักสูตรหมอควบกับวิศวกรครับ โดยสุดท้ายปลายทางครับ เราต้องการองค์ความรู้ที่มีการเชื่อมโยงกันระหว่างวิศวะนำมาทำเทคโนโลยีให้กับวงการแพทย์กันต่อไป เห็นไหมครับว่าการเรียนรู้แพทย์ในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงนะครับในทุกสาขาวิชาเองก็จะมีการเรียนโดยการใช้เทคโนโลยีแล้วนะครับ ดังนั้นณวันนี้เองสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญ และพ่อแม่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ นั่นคือการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะโลกของความรู้นั้นอยู่นอกห้องเรียนเป็นส่วนใหญ่และอยู่ทั่วโลกจริงๆครับ เราสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้มากมายไม่ว่าจะเป็นความรู้พื้นฐานหรือความรู้ระดับสูงขึ้น มหาวิทยาลัยในต่างประเทศตอนนี้เปิดหลักสูตรมากมายอยู่บนโลกออนไลน์ครับและสามารถให้คนเข้าไปศึกษาหาความรู้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ และก็สามารถทดสอบความรู้เหล่านั้นได้ด้วยนะครับ และนี่คือแนวการเรียนรู้รูปแบบใหม่ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นได้เพราะออนไลน์เนี่ยแหละครับ หรือโลกดิจิทัลที่เเพื่อนทำให้การศึกษาเปลี่ยนรูปแบบไป ดังนั้นการที่ลูกของเราจะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า และเป็นการปรับตัวโดยบังคับ เพราะเนื่องจากว่าเราไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้ นี่คือการเรียนรู้รูปแบบใหม่ครับที่โลกใบนี้ถูกเปลี่ยนแปลงแล้ว และผมเชื่อมั่นเลยกันครับว่าการเรียนรู้รูปแบบนี้จะยังอยู่คู่กับโลกของเราไปอีกนานแสนนานครับ และอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไม่มีวันกลับ โดยการเรียนรู้ในห้องเรียนอาจจะเป็นการเรียนรู้เพียงแค่เพิ่มประสบการณ์ แต่การเรียนรู้วิชาความรู้นั้นจะเรียนรู้อยู่ในโลกออนไลน์อีกมากมายจริงๆครับ และความเท่าเทียมกันของการเรียนนั้นก็จะเกิดขึ้นในยุคดิจิทัลแบบนี้แหละครับ ดังนั้นถ้าวันนี้พ่อแม่คนไหนยังปรับตัวไม่ได้ ยังรู้สึกว่ายังอยากส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียน เพราะนั่นคือประสิทธิภาพสูงสุด ผมบอกว่าความคิดแบบนี้คือความคิดที่อาจจะล้าสมัย และจะทำให้เราติดกับอยู่กับการเรียนรู้แบบไทยๆ เหมือนในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนไม่ทัน เราอาจจะเป็นบุคคลรั้งท้าย หรือว่าลูกของเรานั้นอาจจะปรับตัวไม่ทัน และถ้าปรับตัวไม่ทันในวันนี้ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอนาคตข้างหน้าเด็กไทยของเรา ลูกหลานของเราจะไปแข่งขันกับใครในเวทีโลกได้อย่างไรครับ